ที่ไหนลูกที่ได้ม้อยอ่ะ
สองตัวนี่เนาะ สามตัวปูนโด
ได้สามตัวแล้ววะ
ปูนตัวปูน มันย่อยบุยแล้วก็ต้องจัดเลยอ่ะต้องมกกวนมกว่าจะกุดกุดกุดมกนะอันนี้ไม่ไม่รู้ เนี่ยของเนี่ยเนี่ย
ตัวย่อยๆฮะนี่ที่แดงปลื้อนี่จ้ะกะ
โอ้ยนอนลูกติดมาปูนได้ปูนเงินปูน ฮัลโหลที่หอนที่ข้างฮัลโหล ปุ่นน่ะฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะที่ตัวแม่ฮันน่ะฮัลโหลที่ตัวแม่มันย่อยสักหน่อยแล้ว
อ๋อ
ฮัลโหลปุ่นโหล
ได้กี่เดือนแล้วเดี๋ยวนะ
เอานอนได้แถว
ว่าที่มาเลี้ยงวัวนี่ได้กี่เดือนแล้ว
ที่เลี้ยงวัวนี่ เอ๊จะนับเราที่เขาปล่อยเขาพูดนะชูบูชอยเขาพูดมันหอเขาพูดได้ใช่หรอที่ที่ว่าจะที่เดียนป่ายปะไม่ห้าแล้วก็ห้า
ครับนี่ลูกพี่หงวนนะครับลูกงัวพี่หงวน
เดี๋ยวก่อน เอามาเอาเดือนเก้าอ่ะก็แฮมวันที่เช้าโอ้ เจ็ด นี่วันที่อย่างเด้อวันนี้วันที่เช้า เอ็ด
ชมคอกวัวนะครับ
เช้าเอ็ดเช้าเอ็ดได้สี่เดือนป่ายเนาะนะจ๊ะ
ตัวน้อยนะตัวปอนนะครับ
หมาน้อย
ขาวนะ
อืม
ขาวน้อยนะที่ลูกปอกนะตัวปอน
เออทุกวันนี้อันนี้กบปอนนี่ หมาอันเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่งัวนี่นะว่างัวเป็นว่าหมา
อืม
ก็นะว่างัวน้อย
ดู ตัวเนี้ยตัวนี้ได้ สิบ ส่งว่าสิบสิบส่งว่านะเดี๋ยวนี้เหรอ
ตัวนั้นได้สิบสองวัน
ตัวนี้ ตัวนั้นได้สิบห้าตัวนี้ได้สิบสอง
อืม
ก็เกิด เกิดวันที่ที่เขาไปช่วยลุงทรงที่ว่าลุงทรง
ไล่จะนอกฤดูบ่างัวเลยนะ
ก็เริ่มนอกเด็กตีก็เหอะแมนฮอนเตี้ยนั้นฮอนโด แม่คอคอกับแม่แม่แดงกับแม่แม่ดำกับแม่ แม่นี่กับแม่นี่นี่ว่าลุงว่ามันหืนแล้วก็มันหืนกับลุงเนาะลุงเนาะว่ามันแมนแล้วแต่มันมาน้อยอยู่แม่เนี้ย
พอนะครับตัวขาวนะตัวปอนนะขาวน้อยนี่นะลูกน้อยเนี่ย
ครับ ก็ไม่เอียวนะครับมาเยี่ยม
ตุ้ยก่อน ตุ้ยก่อนตุ้ย
ฟาร์มนะครับตีเลี้ยงงัว
ตุ้ยจะดีเหมือนกันเนาะ ตุ้ยก่อน
พอพันกลาง บักถึงขั้นแตะเดี๋ยวระวังหน้าแรงเถอะ
ตุ้ยจะร้ายงัวป่วยไม่ใช่อย่างงัวมอดถ้างัวมอดมันจะตุ้ยกว่านี้น้อย
อ่า ขี้ปุ่ม ขี้ปุ่มยังวาบอยู่
ไม่เจ้าเรื่องข้าจะฟังพอพอไม่แรง ตัวนี้นี่ลึกน้อย
สมคำคุยแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
อ่ะแน่นอนนะ มอดหอยมือไว้ได้แล้วกะ แม่ดอมนี้ บอกกองเข้าจะดีขึ้นละเนี่ย แม่ดอมผู้นั้นมันซื้อมา
ครับ
สองหมื่น เด้อ สามหมื่นปลาย สามหมื่นแปด มันสองปีมันจะจ้อยผมมันย้ายละเปลี่ยนโป๊กหอน นี่นะผู้ย่อยละ
พูดตัวไหนผู้เสนป่ะ
ผู้แสนห้อนแหมสามปีจ้ะเพื่อไปขายซื้องัวมอยมาเลี้ยงเอาผู้หูรูปเขาอย่าเอาหูรูปยังงอยสิ มันหื่นแม่นี่ ละอ่อน นอนแม่อู้ก่อนเนี่ย
โอเคครับ
มุ้งอีบ่บ่ขยายแล้วเนาะมุ้งอีดีเนาะเอาไปใช้ขยายอะลุงวงมามักมาบอกว่ามันก็ว่ามันนับตึกอ้อนก่อนนะเออ
อืม
นี่ไปหูมันเหี่ยว